ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กรมโยธาธิการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และกรมชลประทาน ได้ร่วมกันดำเนินการพัฒนาพื้นที่ทุ่งมะขามหย่อง สองร้อยห้าสิบ ไร่ เพื่อสนองพระราชดำริ โดยก่อสร้างพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระสุริโยไทยแบ่งพื้นที่ทำอ่างกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามขาดแคลน รวมทั้งจัดภูมิทัศน์ปลูกไม้ใช้สอยให้ร่มรื่นสวยงาม เป็นสวนน้ำ สวนสาธารณะ ที่พักผ่อนหย่อนใจ และยังเป็นพื้นที่แก้มลิง รับน้ำหลากหากเกิดอุทกภัยในบางปีด้วย กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย